สวัสดีค่ะเพื่อนๆหวานเอาอาหารให้กบจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ย ดูตัวนี้สิเพื่อนๆ นี่เขาจะขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงที่อาหารเนี่ยค่ะ นี่เอาอยากจะให้เนี่ยอ่ะให้ลูกให้นี่ ลงไปดิเดี๋ยวก็มางับกัน เดี๋ยวมางับเขานี่ลงไปเลย กบเนี่ยก็ได้เนาะโอ้โหชนนี้เลยโอ้ยตายแล้วเพื่อนๆดู เขาเข้ามาดูหวานเล่นลุกเลย <laughs> โอ้เนาะต้องยืนค่ะนั่งไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะไปเลยหมดแล้ว หมดแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวพ่อเอามาให้ใหม่ ว่างๆค่ะเอาอาหารให้กบค่ะเย็นแล้วจ้า เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้า ได้เดือนหนึ่งวันนี้วันที่17เนาะเดือนหนึ่งกับ15วันจ้าที่เลี้ยงเข้ามาจ้า เห็นไหมคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณมากมายจ้าเข้ามาทักทายพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ เข้ามาให้กำลังใจหวานขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยจ้าเนี่ยเขาจะงับตะกี้นั่งค่ะเนาะเขาจ้องกระโดดอย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ <laughs> ตัวใหญ่ใหญ่เพื่อนๆ อ่านไปสั่งมาที่นครถมนะคะ นี่ค่ะ1,000 ตัวแล้วก็แถมมา70ตัว ก็เลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวน้อยๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะพ่อลุงแยกไปนู่นจ้ะเห็นไหมคะ แยกไปนู่นจ้ะ บ่อนี่หวานก็เลี้ยงปลานิลนะคะ ปลานิล 4,000 ตัวจ้าเลี้ยงไว้จ้าลูกสาวซื้อมาลงไว้จ้า ไปยังไม่ให้กิน เนี่ยค่ะเพื่อนๆไปไหนไม่ได้แล้วก็ดูกบเล่นๆไปเนาะเพื่อนๆนะเอาน้องยายาไม่ต้องหรอกลูก ให้จากเขาคนเดียวอุ้ยตายแล้วลูกก็โอ้ยเนาะ ไม่ไปนะวัดนั่นเดี๋ยวแม่ส่งโอ้ยเพื่อนๆดูค่ะดู <laughs> เอ้ยพอเขากัด เอ้ยอย่านะยอมอยู่ <laughs> กัด กัดเพราะลุงเป็นแผลเลยนะ ถลอกนิดๆจ้ะเพื่อนๆจ้ากบก็เก่งนะคะ ถอยค่ะยอมค่ะยอมและนั่น นี่ หวยยิ่งไม่ถูกกบก็มากัดอีกโอ้ ขายกบจ่ายค่าหวยเลยนี่ เอานี่นี่เห็นไหมพ่อลุงเอามาเด้อนี่เห็นไหมนู่นเขาโอ้เขาตามนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาตามอ่านไปนั่งอยู่มุมนู้นเขาก็ตามเนาะ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามา ดูคลิปแม่หวานเนาะ คอมเมนต์อ่านกันตอบกันสนุกสนานกันไปนะคะเนาะได้เพื่อนคุยเยอะแยะมากมายจ้ะเพื่อนๆจ๋าตาลายไหมเนาะ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากๆจ้ะแม่หวานพาไปดูตรงนู้นอีก ตรงโน้นยังอ้าวตกใจเนี่ยคือลูกใครเนี่ยลูกปะ เอ้ยน้องยายานี่ก็ได้อื้ออื้ออื้อนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไปลูกไปไปบ่อโน้น เห็นไหม <laughs> โอ้เนาะไปไปไปบ่อโน้นลูกไปไปไปบ่อโน้นไปบ่อโน้นไปบ่อโน้นไป โอ้ยหนูน้องยาย่านี่ก็ได้ <laughs> อันนี้มา บ่อนี้มา กิ้วกิ้วบ่อนี้ก็มีนะคะ บ่อนี้ก็มี อ้าว นี่ค่ะบ่อนี้ก็มีนะคะอ้าวทำไมเอียงจังพะลุงเอ้ยนี่ค่ะ เห็นไหมคะบ่อนี้ มันตัวเล็กค่ะ แต่ว่าก็มีโอ้ ต้องดูข้างนอกจ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีอยู่จ้า เห็นไหมจ้า มันได้ยินเสียงกันมันก็มาจ้ะเพื่อนๆจ้า อันจะลาเพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูฟ้าสิ ฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วจ้ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะหวานลาแล้วค่ะ ไม่มีอะไรละจ้า คุยกับกบกับเพื่อนไปอยู่อย่างนี้ละค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ